สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านนุรุตเจริญพันธ์ อดีตสว จังหวัดสุรินทร์ และผู้ทรงคุณวุฒิโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ วันนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้ให้เกียรติมาวางหอพระ
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบนมัสการพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์รักษาการเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ซึ่งมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันนี้ และก็ท่านวิวิทย์ธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอจอมพระท่านผอ.โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์แล้วก็คณาจารย์ ลูกศิษย์นักเรียนน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาในนามของคชาบุรินทร์ซึ่งคชาบุรินทร์นั้นก็คือส่วนหนึ่งของอำเภอจอมพระ และโรงเรียนแห่งนี้นะครับของโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ก็เป็นศูนย์กลาง ของพี่น้องนักเรียนนะครับที่อยู่ละแวกอำเภอจอมพระสนมท่าตูมซึ่งสถานที่แห่งนี้ ทางสส.ผกามาศก็ได้มาใช้พื้นที่ ในการให้การติวที่พวกเราจะไปสอบต่อในเขตพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดีใจครับที่ได้มาเป็นประธาน ในการวางศิลาฤกษ์หอพระของประจำโรงเรียนในวันนี้เพราะทุกครั้งหลายๆโรงเรียนก็ส่วนใหญ่ก็ได้ไปร่วมหล่อพระหรือร่วมสร้าง แต่วันนี้ได้มาเริ่มจากรากฐานเลยนะครับก็ดีใจมากครับผม
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านเลิศชายสุประเสริฐประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ค่ะ วันนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้มาวางศิลาฤกษ์หอพระค่ะ
ครับวันนี้ก็คงจะต้องเรียนท่านผู้บริหารท่านคุณครูบาอาจารย์นักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ทุกท่านนะครับพวกเรารู้สึกอิ่มเอิบใจที่ถือว่าเป็นฤกษ์ดีได้วางศิลาฤกษ์พระพุทธรูปองค์ใหม่ของพวกเรา โดยได้รับเกียรติจากประธานในวันนี้คือท่านนุรุตเจริญพันธ์นอกจากท่านมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ตั้งเสาเอกแล้วท่านยังได้มอบปัจจัยในการสนับสนุนการก่อสร้างนะครับเบื้องต้น 100,000 บาท แล้วยังมีผู้ปกครองนักเรียนซึ่งได้รับข่าวสารได้ช่วยกันบริจาคเพื่อมาสร้างองค์พระให้แล้วเสร็จคาดว่าน่าจะเสร็จเพราะใช้เงินประมาณ 300,000 กว่าบาทรู้สึกดีใจและต้องขอบคุณท่านนุรุต ขอบคุณท่านผู้ปกครองนักเรียนขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่จะช่วยทำบุญเพื่อให้ จุดประสงค์ของเราสำเร็จไปด้วยดีนะครับ เพื่อลูกๆหลานๆจะมีที่เคารพสักการะนะครับ ในการกราบไหว้เมื่อเดินเข้ามาสู่สถานศึกษาแห่งนี้ เพราะว่าอยู่เข้ามาก็อยู่ซ้ายมือสง่างามเลย จะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 1 เดือนนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะต้องมีการทำบุญกุศลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อแจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบงั้นผู้ปกครองท่านใดหากยังไม่ได้ร่วมทำบุญ ก็ฝากลูกหลานมาตามกำลังศรัทธานะครับ เพื่อให้องค์พระเสร็จ นะครับ เสาเอกเสร็จสมบูรณ์เพื่อลูกหลานเราต่อไปนะครับต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านผู้อำนวยการสุรพงษ์ รัตนโคตรผู้อำนวยการโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ค่ะ วันนี้ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับ โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์นะครับ ในนามผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครู แล้วก็ลูกๆนักเรียน ต้องขอกล่าวคำว่ากราบขอบพระคุณนะครับ ท่านนิรุตเจริญพันธ์อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดสุรินทร์และก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ และ พี่น้องผู้ปกครองทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญในการวางศิลาฤกษ์ในการสร้างหอพระประจำโรงเรียนในครั้งนี้นะครับ ต้องขอกราบขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ